ทุกคนครับที่ Landmark Land of the Doll นะครับทุกคนมันทำคลิปได้เยอะมากอะเพราะว่าตุ๊กตาแต่ละตัวเนี่ยสวยๆแล้วก็มันมีท่าพิเศษพิเศษทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่
นี่ตุ๊กตาตัวนี้ครับทุกคนเดี๋ยวพี่วาฬเติมให้ดูนะครับทุกคนมินนี่ครับแล้วสำคัญนะครับมันไม่ใช่แค่ตุ๊กตาอย่างเดียวเนาะพี่ชาร์ปเนาะมันมีประโยชน์คือทุกคนดู มันเอามาทำอะไรได้
แขวนในห้องน้ำก็ได้นะ
เออแขวนในห้องน้ำก็ได้หน้าตู้เย็นก็ได้แล้วก็เวลาเราล้างมือเราก็สามารถแขวนได้นี่ครับน่ารักเป็นลิขสิทธิ์แท้ร้านเนี้ยแน่นอนจริงๆคือแบบน่าเล่นทุกตัวเลยเนาะเออแล้วตัวเนี้ยเหลี่ยมไหน
เออ นั่นตัว คิดว่าสองหนึ่งคอ
แล้วตุ๊กตาแน่นขนาดนี้จะทำยังไง
เราต้องคุยสิครับ
คุยเพื่อให้สองหนึ่งคอให้ได้ใช่ไหม
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเราลองดูนะมาสองหนึ่งคอเนี่ยมันจะเป็นไงเออพี่วาฬอยากถามอ่ะมันมีไม้แบบนี้ได้เห็นไหมทุกคน
อืม
เราสามารถคีบไม้ได้ไหมขึ้นได้ไหม
ต้องลองต้องลอง
เนี่ยคีบไม้อ่ะลองหาเหลี่ยมใหม่ๆดูไหมตุ๊กตาตัวเนี้ย พี่ช้าว่ามีจุดอ่อนเยอะไหม
เยอะนะ
ถามจริง
ตัวก็เล็ก
ๆอืม
เพียว
อืม
มันเข้าง่ายนะ
อืม
ถ้าถ้าถ้าตัวยิ่งน้อยอ่ะ
ถ้าตัวยิ่งน้อยจุดอ่อนยิ่งเยอะ
ยิ่งเยอะ
อ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เริ่มแล้วครับ
มา ลองดูไอ้ตัวนี้หน้าหนึ่งหลังสอง
เหลี่ยมไหน สรุปจะสองหนึ่งหรือหน้าหนึ่งหลังสอง
อันเดียวกันนะ
ที่คิดมาอันเดียวกันใช่ไหมแต่เรียกให้งงอ่ะ
อืมแต่แค่แค่ถ้าข้างถ้ามันเอียงข้างเนี่ยเขาจะเรียกหน้าหนึ่งขาหน้าหนึ่งแล้วหลังสองสองขาถ้าอย่างหงายเงี้ยเขาจะเรียกสองหนึ่งบางคนสองหนึ่งหนึ่งสอง
อ่า อืม อันนี้หนาใช่ไหม
มันก็คืออันเดียวกันอันนี้หนาไป
ถือว่ายากไหม
ไม่ยากนะถ้าเข้าเหลี่ยมก็ไม่ยากเลย
เหมือนไม่เข้าแต่เข้านะ
เลยเลยเลย
ไม่เหมือนไม่เข้าแต่เข้านะ
ใช่
แล้วไม้อ่ะมีสิทธิ์คีบได้ปะ
มีสิทธิ์คีบได้ไหม
ลองได้ไหมหรือไม่ยังไม่ลอง
นี่แหละจะมองตรงนี้แหละ
อะไรเนี่ยเฮ้ยคีบไม้จริงว่ะ โอ
อืม้ขาเดินนะ
ย ขาเดินแต่หลุดใช่ไหมหลุดตรงไม้ปะ
เดินจะหลุดใช่
ถ้าใกล้ป่องอาจจะได้
ใช่ง่ายป่องอาจจะได้มีลอง
แต่ไกลไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
น่าจะหลุดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
นั่นไงหมุนโดนขอบนิดนึง
อืม
พอดี
ดีงาม
คือผมพยายามจะให้ใกล้ป่องที่สุด
อันนี้จะคีบเหลี่ยมไหนครับเหลี่ยมไม้เหมือนกัน
เหลี่ยมไม้ใช่ พยายามจะให้ใกล้ป่องที่สุด
อืม คือตัวไม้ยังไงก็ขึ้นอ่ะเฮ้ยโอ้โห เออว่ะใกล้ป่องไม้ได้แน่นอน
ใช่
จุดอ่อนมันเยอะ
คือ ถ้าเรามันไม่มีท่าให้เราที่คีบสองหนึ่งเราก็ต้องไปหาเหลี่ยมใหม่
หาเหลี่ยมที่มีโอกาสมากที่สุดละกันตามจินตนาการของเราละกัน
ใช่ตามจินตนาการของเรา
ถือว่ายากไหมก็ไม่ยาก
ไม่ยากตัวมันง่ายมากเลยจุดอ่อนเยอะจุดตายเยอะ
จุดอ่อนเยอะจุดตายเยอะ แต่ยากที่คุยแค่นั้นเองตุ๊กตายิ่งน้อยก็ยิ่งง่าย
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาติดโดนแค่แค่จะลงขาก็เสร็จแล้ว
ก็ลำบากแล้วคือว่าก่อนที่เราจะคีบหรือว่าจะดูก็ดูเอานะว่า
เราต้องสังเกต
ตุ๊กตาตัวโชว์เนี่ยมันขวางไหมใช่ไหม
ใช่
ให้เราสังเกตดูให้ดี ปั๊บโอ้ยตัวนี้เกือบเข้า
ถ้าไม่มีตัวเนี้ยเข้า
เข้าใช่
ไงผมอ่านแล้วแต่ไม่ได้อ่านตัวทางขวาอ่านไม่ละเอียด
เล่นคีบตุ๊กตาเนี่ยก็ต้องอ่านเนาะอ่านขาให้ดีอ่านตุ๊กตาตัวข้างๆให้ดี
ใช่ ถ้ายิ่งมีความรอบคอบเยอะเนี่ยยิ่งจะเก่งมากเลยนะว่า
แล้วอย่างสายเถื่อนนะฮะ
โอ้ยโวยวายอย่างเดียว เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เอ้ยเขย่าตู้เอ้ยทุบ
อ๋ออันนั้นรอบคอบไหม
อืมเราพออะไรจะทุบเขาทำลายนั่นน่ะ
ตู้ท่าเนี่ยก็ต้องมีความอดทนหน่อยเนาะในการอ่านเหลี่ยม
ใช่
คือคุยจนกว่ามันจะได้ท่าที่เราต้องการอะบางทีมันก็ไม่มีดวงเนาะ
เนี่ยตอนเนี้ยเริ่มไม่มีตัวเล่นแล้ว
มันก็จำเป็นจะต้องเล่นใช่ไหม
ใช่จำเป็นต้องเล่นเลย
โอ้โห
อืมเนี่ย
อืม
เห็นไหมมันมาไม่ถึง
มันมาไม่ถึงอะถ้าไกลอะแต่ถ้าใกล้ป่องก็คือโยนถึงเลยอะ
เรียบร้อย
ตอนนี้เราก็เล่นได้แค่ตัวเดียวละ
สมมติถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะ
น่ะ
ถ้าไม่มีพนักงานอยู่ด้วยสมควรที่จะรอก่อนไปเล่นตัวอื่นก่อนก็ได้เราอย่าไปรีบว่าต้องได้นะเออ
ครับ ครับ จะเอาให้ได้อ่าเพราะเราได้มาแล้วนี่แต่ว่า
ใช่ รอก่อนดีกว่าครับมันติดอย่างนี้ด้วยเราเล่นไม่ได้เล่นได้ตัวเดียวด้วยคุยไปก็เท่านั้นนะฮะมันก็เล่นไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะต้องแบบเฮ้ยให้ได้
อ่า
ทุกตัวเลยนะอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่อ่ะอืม
อืม มันยังไม่ได้อ่ะงั้นเราต้องรอละโอเค
ใช่โอเคได้มาหนึ่งตัว
เออ
น่ารักไหม
น่ารักอ่ะเดี๋ยวพี่พนักงานเขาจะเอามาให้เราแลกใช่ไหม
ใช่ก็จะเป็นตัวใส่ถุง
ก็คือจะได้เป็นตัวนั้นเออนั่นแหละหนึ่งสองได้แต่ว่ามันอยู่ที่เราจะคนท่าแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าเรายังถ่ายต่ออย่างเงี้ยคิดว่ามันน่าจะนานเพราะว่าตอนนี้พี่พนักงานไม่อยู่ใช่ไหม
ได้ ครับ ใช่
ถ้าเราฝืนเล่นไปมันจะเป็นไง
เสียตังค์เปล่า
หรือว่ารอให้มันมีท่าที่ดีกว่านี้เราก็มาเล่นเนาะไม่จำเป็นเนาะ
ครับมันจำเป็นต้องแบบตาที่เราเล่นจะได้ทุกตัวมันไม่ใช่อย่างนั้น
งั้นก็ปิดคลิปดีกว่าเฮ้ยตุ๊กตาที่นี่มีอะไรให้เล่นเยอะเนาะมันคิดได้เยอะมากเลยอ่ะมันอยู่ที่เราเลยเนาะก่อนหน้านี้เรามาสอยมินนี่ไปตั้งหลายตัวแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยครับทุกคน
ใช่
มินนี่สามตัว อ่าโอเคน้องๆถ้าสมมติใครอยากมาเล่นได้ก็มาที่นี่นะนี่นี่พี่วาฬเอาให้ดู Landmark นะครับ Land of the Doll นะครับอยู่เส้นปทุมธานีรังสิตคลองหนึ่งนะครับทุกคนพี่วาฬคิดว่าเรามาทำคลิปที่นี่บ่อยได้นะตุ๊กตาสวยๆน่ารักทุกตัวเลยคือใครเข้ามาเนี่ยถ้าไม่หลงรักตุ๊กตาตัวพวกที่อยู่ในตู้เนี่ยพี่วาฬคิดว่าเล่นที่อื่นไม่ได้อะเพราะว่าตุ๊กตาที่นี่น่ารักทุกตัวเลยทุกคนงั้นพี่วาฬไปก่อนนะดีครับผม
น่ารัก บ๊ายบาย
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
ตีสามครับตอนนี้
ตีสามกว่าก็ยังอยู่เลยทุกคนลองดูดิ
เออเขาห้ามทำอะไรตอนตีสาม
<laughs> โอเคครับไปแล้วครับ
โอเคโอเคครับ